วน มอนั่นเองนะครับผมบอกตามตรงว่าสถานที่ที่นั่งแห่งนี้นะครับทรงเกียรติมากๆเรานั่งกันอยู่ที่โรงเรียนมัธยมสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุนั่นเองกับธีมเกมที่ดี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 นั่นคือถั่วหันษานั่นเองนะครับเกมนี้บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่เราเล่นมาตั้งแต่เด็กๆเสริมทักษะให้กับเรามาตั้งแต่เด็กความแม่นยำนั่นก็คือเกี่ยวกับถั่วนี่แหละแล้วก็เกี่ยวกับอ้าก็เกี่ยวกับถั่วแล้วเกี่ยวกับอ้าถั่วอ้าถั่วอ้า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 ถั่วอ้าแฮ มันเกี่ยวกับถั่วแล้วก็อ้ายังไงไปชมกันเลยครับผม อ้า อ้าคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องๆแล้วชื่ออะไรครับ
ชื่อโบอิงค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ
พี่จะถามนิดนึงว่าความสามารถอะไรที่คิดว่าตัวเองแบบทำได้เร็วมากที่สุด
กินค่ะ
แรงมากกินเร็วนะครับผมเราละฮะ
นอน
คือนอนหลับเร็วอะไรอย่างนี้หรอ นี่วันนี้ครับผมมีเกมมาให้เล่นบอกได้เลยว่าเกมนี้สุดแสนจะเก๋เพราะว่าทีมงานเราได้คัดสรรมาอย่างดีจากประเทศจีนตะวันออกกลาง
ตะวันออก
ถูกต้องจีนตะวันออกกลางซึ่งจีนเขตนี้มีเกมที่น่าสนใจเยอะมากเวอร์ดูเกมกันเลยดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหนดีมากจริงๆไปเลยคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อุปกรณ์ก็อยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยน้องๆก็ทำการ standby เรียบร้อยแล้วสำหรับกติกาของเรานะครับคุณผู้ชมนี่คือเราจะมีถั่วเป็นถั่วดำล้วนๆเลยนะฮะมีตะเกียบกติกาคือให้น้องๆนะครับคีบถั่วนี้มานะฮะคีบถั่วคีบถั่วคีบถั่วคีบให้ได้เยอะที่สุดภายในเวลาสามสิบวินาทีน้องๆทราบกติกาดีแล้วนะครับคุณผู้ชมบอกตามตรงว่ารอสัญญาณจากพี่เท่านั้นพร้อมแล้วก็ไปเลยครับเอาคีบเร็วเร็วเร็วเวลาเดินไปเรื่อยนะครับ เอาได้ได้นะนำไปสามเม็ดแล้วนำไปสามเม็ดแล้วเพื่อเป็นฟองแป๊ะๆนะครับสามวินาทีแล้วโกยเลยครับโกยเลยครับหยิบเอาอีกสามวินาทีแล้วเอาแรงมากนะครับคีบเร็วครับผมเอาเอายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กติกาคือให้น้องๆนะครับคีบคีบ สามสิบเอ้ยหมดเวลาโอ้โห แรงมากน้องอาจจะเก็บตกนิดนึงนะครับบอกตามตรงว่าบริเวณนี้อีกสักประมาณ สามสี่ วันก็จะเก็บถั่วดำกินได้แล้วนะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับเรามาวัดกันดูซิว่าใครจะได้เยอะมากกว่ากันอย่างนี้เลยนะฮะผมขอวัดนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมเราก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกตามตรงว่าเก่งมากจริงนะครับผู้ชนะนั่นก็คือเธอผู้นี้นี่เองครับผมปรบมือเลยแล้ว ช่างดูจากอะไรรู้ไหมครับความขี้โกงของเธอนะครับผมซึ่งเธอเป็นคนขี้โกงคนแรกนะครับเธอทำการทุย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 ขึ้นมาอย่างนี้ยอมรับในความขี้โกงของเธอเอาไปเลยครับผมขอบคุณมากครับ สำหรับผู้ชนะนะครับผมเอาถั่วดำไปต้มให้ที่บ้านกินเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับปรบมือ